พี่ไม่ให้เล่นแม่ ไปหาของเล่นเองสิ
จุ๊บน้องหน่อยจุ๊บน้องหน่อยเอ้ยจุ๊บพี่จุ๊บเอ้ยน่ารักจังเลยเอ้ยนี่เลยค่ะพี่น้องต้องรักกัน
โอ้ยเช้าแล้ว เช้าแล้วเหรอเนี่ยไปทำกับข้าวกินดีกว่า เอ้ยสะดุดของเล่นลูกอีกแล้ว
พี่ฟาเรียนะครับพี่ซอฟินัสนะครับกำลังเล่นของเล่นอยู่นะครับโดยสนุกสนานมากทำเป็นบ้านของเล่น เล่นวันนี้แล้วขณะนั้นเองน้องสาวคนสุดที่รักก็เดินมา
ไส้กรอก กับ ว้า
น้องฟาเรียมาแล้ว
เอาขนมปังไปใส่
ฟาเรีย
ก็อบนี้เลย ฟาเรียยา อะไรเนี่ยชอบมาแย่งกันตลอดเลยเฮ้ยไม่น่าเล่นตรงนี้เลย เฮ้ยไม่อยากนะ จริงๆเลยไปออกข้างนอกดีกว่าไปเอายังไป ของเล่นเสียหมด เล่นอะไรก็ไม่รู้ดูสิกระจัดกระจายหมดแล้วเนี่ย พี่ไปเอาไป ไปเป็นที่เป็นทางหมดแล้ว จริงๆเลย เมื่อไหร่จะเสร็จนะระหว่างนี้
ก็เลยตุ๊กตาอะไรกันเหรอพี่ตา
แต่ต่อนี้ก็ เอ้ยไม่ได้เดี๋ยวก็ทำร้องเหมือนเมื่อกี้อีกไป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 ชิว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 ไปเฮ้ย มันไม่บอกพี่แล้ว
วิ่งเล่นกับน้องสิ
ไม่เล่นคนเดียวไปเลย
เล่นกับน้องดิ
ไม่ไงก็บอกว่าไม่
เล่นเลยดิ
ไม่ พี่ไม่ให้เล่นแม่ ไปหาของเล่นเองสิ
น้องเสียใจพี่ไม่ให้น้องเล่นของเล่นด้วยนะครับ แบบนี้อย่าเอาอย่างนะครับเดี๋ยวคุณพ่อต้องเข้าไปเตือนพี่นะครับเดี๋ยว
ขอเล่นมั่งที ขอเล่นมั่งที ขอเล่นมั่งที
ก็ได้แต่อย่าทำให้รกอีกล่ะถ้าทำให้รกอีกเดี๋ยวกาก้าไม่ให้เล่น เสีย
เย้
กากาให้น้องเล่นแล้ว แล้วพี่กับน้องก็เล่นของเล่นกันอย่างสนุกสนาน จำไว้นะครับน้องๆหนูๆเป็นพี่เป็นน้องต้องรักกันเนาะต้องมีอะไรต้องแบ่งปันกันต้องเล่นด้วยกันพี่ฟาเรียไหนกอดน้องหน่อย
กินไส้กรอกไหม กินไส้กรอกไหม ไอเนี่ย ไม่คล้ายคล้ายอะไร 20 บาทเอ้า ไปเลย20 บาทแล้วก็เล่นไปเลย
<laughs>
นี่จานอีกใบนึงสักทำนึง
โอเคค่ะสำหรับละครเรื่องนี้นะคะ ก็อย่าเอาไปเป็นตัวอย่างเอ้ยไม่ใช่ อย่าเอาไปเป็นตัวอย่างนะคะ เพราะว่า ของเล่นร้อน <laughs> เป็นพี่ต้องรักน้องนะคะเป็นน้องต้องรักพี่นะคะ
อย่าลืมนะครับเป็นพี่น้องต้องรักกันเนาะ อย่าทะเลาะกันนิดๆหน่อยๆต้องให้อภัยกัน
ชุบชุบชุบ
พี่ฟีน จุ๊บน้องหน่อยจุ๊บน้องหน่อยเอ้ยจุ๊บพี่จุ๊บเอ้ยน่ารักจังเลยเอ้ยนี่แหละค่ะพี่น้องต้องรักกันและอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe
Subscribe ให้ช่องฟีนฟ้าแฟมิ
ลี
ลี่ด้วยนะคะ
เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปของเรานะครับ
ก็คือต่อไปด้วย บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย บ๊ายบายกันเลยบ๊ายบาย
บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บก่อน
บ๊ายบาย
น้องฟาเรียมีอะไรจะพูดคะลูก
บ๊ายบาย
น้องฟาเรียไม่มีอะไรจะพูดนะครับโอเคงั้นเราลากันไปก่อนนะครับ
มาซื้อนมนะ
ของเล่นมีเยอะแยะเลย
มีนม2ชิ้นน่ะ